พี่น้องกราบสวัสดีจ้ามาพบกับทัดดาวสาวบ้านนายแล้วเด้อจ้าวันนี้ก็สิมาจัดตามคำขอให้ FC เด้อจ้าที่ ขอมาอยากเบิ่งอันบักตำแยแมวเด้อจ้าพอดีมื้อนี้ก็มีโอกาส มันเฮ็ดความสะอาดรอบบ้านก็เลยพ้อพอดีพี่น้องก็เลยสิถือโอกาสถ่ายให้เบิ่งจ้าตำแยแมวจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า พี่น้องนี่ล่ะจ้าบักตำแยแมวเด้อจ้าพี่น้องนี่ เป็นหยังคือเอิ้นตำแยแมวว่าติอัน คันเฮาอันถอนมันขึ้นมานี่พี่น้องเอารากมันมาเคาะๆดินออกเอามาวางไว้จั่งซี้แมวมันสิมักมานอนเกียกมักมาถูมาไถเด้พี่น้อง บ่เชื่อลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้านี่และต้นอันนี้ต้นตำแยแมวเด้อพี่น้องเป็นต้นตัวแม่เพราะว่าใบมันสิกลม ใบมันสิกลมแต่ว่าหันตำแยแมวตัวผู้นี่ใบมันสิแหลมเด้อจ้าพี่น้องอันนี้เป็นตำแยแมวตัวแม่เนาะอันมันก็สรรพคุณมันก็หลายอยู่ดอกคันอยากได้ความรู้ก็ไปค้นเบิ่งเอาในตำรา ยาหมอไทยล่ะแต่ว่านี่เฮาสิยกมา สรรพคุณหนึ่งเนาะก็คือ สรรพคุณของตำแยแมวก็คือแก้อาการหอบหืดแก้ภูมิแพ้จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็โดยการนั่นถอนขึ้นมาเบิดต้นเลยแล้วก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็น้ำมันดื่มกินพุ่นล่ะพี่น้องมันก็สิแก้อาการหอบหืด แก้ภูมิแพ้นั่นล่ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะคือบักตำแยแมวจ้า ก็มันถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า FC ที่ขอมาจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือบักตำแยแมว <laughs> บ่แม่นตำแยหมามุ้ยหมูคันๆเด้อพี่น้องอันนี้ตำแยแมวอยู่นำบ้านเด้อจ้าเนี่ย สรรพคุณของตำแยนี่มันก็สิหลายอยู่พี่น้องเฮาก็ไปค้นคว้าเบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้องทางอันช่องทางที่ว่า เขาก็สิเฮ็ดหลายช่องอยู่เนาะซุมแบบว่าแพทย์แผนนั่นโบราณจั่งซี้พี่น้องหรือว่าในช่อง YouTube ที่เขาเฮ็ดเกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับยา เขาก็สิเฮ็ดลงรายละเอียดไว้หลายอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ช่องเฮานี่ก็สิมายกตัวอย่างให้เบิ่งซื่อๆแล้วก็ สิยกอันหนึ่งสรรพคุณเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นหมอยาเนาะเพราะสิได้อธิบายอัน ให้รู้กระจ่างแจ้งทุกอัน สรรพคุณของอันตำแยแมวเด้อพี่น้อง นำบ้านนอกเฮาก็สิเอิ้นว่าตำแยแมวแต่ว่าทางภาคอื่นก็บ่รู้ว่าสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะพี่น้องนี่ล่ะจ้าหาลางบ้านนี่แถวอีสานเฮาก็เอิ้นว่าอัน ต้นบักขี้หมาแห้งเด้พี่น้อง นี่ล่ะแต่ว่าบ้านเฮานี่สิเอิ้นตำแยแมวเนาะ ส่วนมากหั้นคนบ่ฮู้ก็สิถอนทิ้งล่ะเพราะว่าอาจก็สิว่ามันเป็นต้นวัชพืชขึ้นรกบ้านรกเรือนแล้วเนาะพี่น้อง จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เอาบักตำแยแมวมาฝากเด้อจ้าพี่น้องหรือว่า ตำแยแมวนั่นแหละจ้าเอามาฝากให้เบิ่งผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วหันมาก็จะลืมเด้อจ้าพี่น้องซอยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อที่สิได้รับชมติดตามคลิปใหม่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า